สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ค่ะท่านผู้ชมอยู่กับถอดสลักข่าวกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะช่วงนี้มาถอดสลักการยกระดับราคามันสำปะหลังกันท่านผู้ชมคะช่วงเดือนธันวามกรากุมภาและมีนาเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูกาลที่ผลผลิตมันสำปะหลังออกสู่ตลาดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั้งหมดทำอย่างไรจะไม่ให้สินค้าที่ออกสู่ตลาดพร้อมๆกันนั้นราคาร่วงลงไปการรับจำนำมันสำปะหลังนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะซึ่งภาครัฐมีการรับจำนำมันสำปะหลังนะคะในราคานะคะในราคา สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์โดยมีเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเรื่องนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วแล้วหลังจากรับจำนำแล้ว ตัวมันสำปะหลังที่ได้มาจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะเดี๋ยววันนี้คุยกับท่านอธิบดีกรมการค้าภายในคุณวิมลลักษณ์ร่วมรักสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านอธิบดีคะโครงการรับจำนำมันสำปะหลังนี้ตอนนี้เริ่มไปถึงไหนแล้วคะ
เริ่มโครงการมาตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
อืม
โดยรับซื้อราคาเริ่มต้นที่ สองบาทหกสิบ สตางค์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนเดือนละ ห้า สตางค์นะคะ
อืม
ในเดือนมกราคมก็จะเป็นที่ สองบาทหกสิบห้า สตางค์ แล้วก็เดือนหน้าก็เป็น สองบาทเจ็ดสิบ ที่เชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
เกษตรกรเก็บมันไว้แล้วก็มีเชื้อแป้งสูงๆนะคะ ก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะเปอร์เซ็นต์ละหนึ่งสตางค์
อืม
อย่างเช่นถ้า
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชื้อแป้งก็ได้หก เอ่อ สองบาทหกสิบห้า ถ้าเขาทำได้ดีนะคะ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพิ่มอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ก็หลายตังค์อยู่นะ สองบาทแปดสิบ
ค่ะ
เก้าสิบ ตังค์เนี่ย
ค่ะก็คือผลผลิตที่ออกมาจากไร่เนี่ยก็ดูต้องดูที่เชื้อแป้งด้วย
นะคะ ค่ะ
ถ้าเชื้อแป้งมากก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะคะสาเหตุที่ มีการรับจำนำในช่วงเวลาธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยเพราะอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ผลผลิตเริ่มออกสู่ตลาดนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า
อืม
เราไม่เข้ามาดูดซับบางส่วนออกไปราคาก็จะตกลงเกษตรกรอาจจะเดือดร้อนเพราะว่าต้นทุนก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
บาทแปดสิบบาทเก้าสิบไม่รวมค่าขนส่งหรือกำไรของเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้อย่างน้อยก็เท่าเทียมกับแรงงานสามร้อยบาทนะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็เป็นการคำนวณต้นทุนแล้วก็ดูราคาที่เหมาะสมรัฐบาลก็มีโครงการจำนำแล้วก็กำหนดวงนะคะวงของ หัวมันสดที่ สิบล้านตันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โครงการเริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาจนถึงเดือนมีนาคมนะคะปีนี้ค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดคือโควต้าในการรับจำนำก็คือทั้งหมดก็คือสิบล้านตัน
สิบ ล้านตัน
ค่ะแล้วเกษตรกรแต่ละครัวเรือนเนี่ยสามารถที่จะ นำหัวมันมาจำนำได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็รายละไม่เกิน สองร้อยตันนะคะต่อหนึ่งท่านหนึ่งหนึ่งเกษตรกรหนึ่งท่านที่มีใบรับรองเกษตรกรนะคะ
อืม อืมค่ะไม่เกินสองร้อยตันเท่านั้น
ค่ะ
นะคะในส่วนนี้
ก็เกษตรกรรายย่อยก็ประมาณนี้แหละค่ะที่ถ้าถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆไร่ใหญ่ๆก็เป็นผู้ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้แล้วสิ่งที่รัฐบาลพยายามเข้ามาดูแลก็คือเกษตรกรรายย่อยนะคะให้สามารถมีรายได้เพียงพอแล้วก็ทัดเทียมกับอาชีพอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ท่านอธิบดีคะแล้วจุดที่มีการไปรับจำนำนะคะตัวมันจากเกษตรกรนี้จะกระจายยังไงบ้างคะ
ตามพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกมากๆก็จะเป็นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
อืม
จะเป็นแหล่งที่มีการเพาะปลูกมากๆค่ะก็เปิดรับสมัครทั้งลานมันนะคะแล้วก็โรงแป้งปีนี้โชคดีที่มีเอทานอลคือเป็นนโยบายทำร่วมกันกับกระทรวงพลังงานนะคะเพราะว่ามันเนี่ยสามารถเป็นพลังงานทางเลือกได้ก็มีการร่วมมือกันนะคะสามส่วนสามส่วนนี้ก็จะมีกระจายในการที่จะเป็นจุดรับจำนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารับขั้นต้นคือหัวมันสดก่อนนะคะจากเกษตรกรโดยตรงหนึ่งต้องเป็นเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สองต้องไปเปิดบัญชีที่ธกสเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เกษตรกรได้จะได้รับถึงบัญชีของเกษตรกรโดยตรงไม่ผ่านใครทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อ คือเอามาจำนำเท่าไหร่
ค่ะ
ดีดลูกคิดมาแล้วว่าได้กี่บาทเนี่ยคือเงินเข้าบัญชีโดยตรง
ค่ะ ใช่ค่ะถือใบประทวนมาเขาออกใบประทวนให้แล้วก็นำใบประทวนนั้นไปที่ธกสธกสตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเลยนะคะเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม อืม ค่ะอย่างเดือนธันวาที่เริ่มรับจำนำมาแล้วถึงมกรานี้เดินหน้ามาได้แค่ไหนแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ ก็มีเกษตรกรนำหัวมันสดมาแล้วนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน นะคะสองร้อยห้าสิบแปดตันนี่ตัวเลขล่าสุดของวันนี้เลยนะคะที่ที่ได้อันนี้เป็นจุดที่กระจายทั่วทั่วประเทศในในภูมิภาคที่มีเกษตรกรอยู่นะคะทั้งตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
อืม ค่ะ อืม
จุดที่เรารับจำนำขณะนี้ก็มีประมาณสอง สามร้อยกว่าจุดนะคะที่เป็นลานมัน
ค่ะ ค่ะ
รับหัวมันสดแล้วก็ทำเป็นมันตากแห้งมันชิ้นนะคะตากแห้งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงแป้งนะคะที่สามารถใช้หัวมันสดได้เลยก็เข้าโรงแป้งแล้วก็ทำเป็นแป้งอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นโรงที่ทำแก๊สโซฮอล์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะรับหัวมันสดด้วยส่วนหนึ่งนะคะในช่วงนี้จะรับแต่หัวมันสดไปแล้วก็พอหมดหมดฤดูนะคะโครงการก็จะเป็นมันเส้น
ค่ะ
ก็จะเก็บสต็อกมันเส้นไว้
อืม
ในส่วนของที่เป็นพลังงานก็จะดูดซับไปประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านตันที่เหลือก็จะเป็นแป้งมันแล้วก็เป็นมันเส้น
อืม ค่ะคือมีทั้งเอาไปเป็นแป้งมันเป็นทั้งมันเส้นนะคะแล้วก็รวมถึงไปเข้าเป็นพลังงานก็คือนำไปทำแก๊สโซฮอล์ด้วยนะคะไปเป็นเอทานอลผสมกับน้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์ถ้ามองตรงนี้ท่านอธิบดีคะถือว่า
ค่ะ
เกษตรกรพอใจแค่ไหนกับมาตรการตรงนี้
จริงๆเกษตรกรก็อยากได้จำนวนมากกว่านี้นะคะแต่ว่ารัฐบาลก็ดูแล้วในช่วงปีที่ที่ผ่านมาก็สิบล้านตันนะคะก็เข้าสู่โครงการก็ประมาณเก้าล้านตันกว่าๆใกล้ๆสิบล้านตันปีนี้เราดูปริมาณผลผลิตแล้วประมาณแล้วก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะก็เลยกำหนดว่าสิบล้านตันในราคาที่ที่เกษตรกรก็อยากได้สูงนะคะแต่ว่าต้องเป็นราคาที่เรารัฐบาลรับมาแล้วขายได้ด้วยเพราะว่า
อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทั้งแป้งทั้งมันนะคะเราขายส่งออกด้วยก็ต้องเป็นราคาที่แข่งขันกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ คือตัวมันสำปะหลังที่ดูดซับเข้ามาแล้วเนี่ยในอนาคตนะคะในอนาคตตอนนี้เหมือนกับว่าดูดซับออกมาจากตลาดก่อน
ค่ะ
แล้วในอนาคตก็คือนำมาส่งออกทั้งเป็นแป้งมันเป็นมันเส้นใช่ไหมคะอืมอันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เพื่อที่ไม่ให้ supply มันล้นตลาดในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะ
นะคะ
ส่วนหนึ่งก็คือต้องแปรรูปเพราะว่าหัวมันสดนี่พอหมดหนึ่งวันแล้วเชื้อแป้งจะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามขยายจุดรับจำนำให้เยอะที่สุดเพื่อที่เกษตรกรมาถึงแล้วสามารถขายแล้วก็เข้าสู่กระบวนการแปรรูปได้ทันที
ใช่ อืม
ตลาดหลักๆจะอยู่ที่ประเทศจีนที่นำ มันเส้นไปทำไม่ว่าจะเป็น
อาหารสัตว์
สุราส่วนใหญ่จะทำเป็นสาเกค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ทำเป็นเหล้าเหล้าสุราแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปทำผสมเป็นแป้งอย่างแป้งนี่จะไปทำโรงงานกระดาษนะคะซึ่ง
อืม
มีความต้องการค่อนข้างสูงมากในประเทศก็มีความต้องการเหมือนกันแต่ว่าตลาดหลักๆนี่เราจะแบ่งสองส่วนส่วนหนึ่งคือโครงการรับจำนำของรัฐบาลที่เข้ามานะคะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีช่องทางปกติเพราะว่าผลผลิตต่อปีนี้อยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดล้านตัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็จะอยู่ในช่องทางปกติที่เขาทำมาค้าขายในอัตราที่ พ่อค้าในส่วนข้างนอกที่ไม่ได้เข้าโครงการก็ยังสามารถซื้อมันสดในตลาดทั่วไปได้ในราคาที่ใกล้เคียง
ค่ะ
นะคะกับราคาที่รัฐบาลจำนำประกาศจำนำซึ่ง
เท่ากับว่ามาตรการตรงนี้เนี่ยเป็นการดูดซับ supply ที่ออกมาสู่ตลาด
มาตรการเสริม
อ่ะไม่ให้ล้นตลาดตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพักสักครู่ท่านผู้ชมช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะคะว่าจะป้องกันเรื่องของการโกงการสวมสิทธิ์กันได้อย่างไรบ้างสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย กระทรวงการคลัง และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.